กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของน้องแอน สาวสวยทรงโต เจ้าของฉายาหน้าอกภูเขาไฟ บั้นท้ายดินระเบิด แอนเป็นคนสวยมากครับ อาศัยอยู่กับพ่อเพียงแค่สองคน ส่วนแม่ของแอนหนีไปอยู่กับผัวใหม่ตั้งแต่แอนยังเป็นเด็ก แอนเธอเป็นคนที่กล้านโลกมาก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแก่แดดนั่นเอง ผู้ชายมากหน้าหลายตา ไม่ว่าหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ แวะเวียนมาขายขนมจีบกับแอน และทุกคนที่มาขายขนมจีบให้กับแอน ก็ต่างสุขสมอารมณ์หมายทุกคน เพราะหลังจากที่จีบแอนติดแล้ว ทุกคนก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากับแอนด้วยทุกครั้งไป ลุงมั่นพ่อของแอนเสียใจมากที่แอนทำตัวแบบนี้ แกจึงได้ปรึกษาหารือกับป้านวลซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแกเองที่อยู่กรุงเทพมหานคร ว่าจะเอายังไงดีกับพฤติกรรมของแอน ก็สรุปใจความได้ว่าป้านวลป้านวลแกก็ได้แนะนำให้ลุงมั่น ส่งแอนขึ้นมาอยู่กับแกที่กรุงเทพมหานคร เพื่อจะได้อบรมและปรับปรุงนิสัยใหม่ให้แอน แล้วก็ถือโอกาสใส่ตะกร้าล้างน้ำแอนไปในตัวด้วย ซึ่งในเย็นวันหนึ่งขณะที่แอนอยู่บ้าน ลุงมั่นจึงได้ถือโอกาสคุยกับแอน แอนลูกทำอะไรอยู่เนี่ย งานการไม่ทำเลยอะก็นั่งเล่นนอนเล่นนะพ่อเย็นป่านนี้แล้วพ่อจะให้หนูทำอะไรอะก็ล้างถ้วยล้างจาน ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนน่ะ งานผู้หญิงยิงเรือนนะลูกไม่ทำบ้างละแอน จะให้พ่อทำคนเดียวพ่อก็แก่แล้วนะลูกนะอุ้ยพ่อน่ารำคาญเหลือเกินน่ะ จะทำก็ทำทำก็ไม่ต้องบ่นน่ะ ถ้าหากบ่นก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวฉันจะว่างเมื่อไหร่ฉันก็ทำเองอ่ะ เสียเวลาเนี่ยฉันไม่อยากจะอยู่บ้านก็เพราะอย่างนี้แหละ โอ้ยแอนพ่อบ่นนิดบ่นหน่อยก็ไม่ได้เหรอลูก ไม่อ่ะ ไม่ได้อ่ะพ่อ ฉันโตป่านนี้แล้วอ่ะดูลูกบ้านอื่นสิไม่เห็นพ่อแม่เขาจะบ่นให้เขาอย่างนี้เลยอ่ะอุ้ยน่ารำคาญ เออนี่แอน พ่อมีเรื่องอยากจะพูดกับลูกพอดีอ่ะ อะไรอะพ่อ เร็วๆนะ ฉันจะรีบไปเที่ยว อืม เนี่ยป้านวลที่อยู่กรุงเทพอ่ะ เมื่อวันก่อนเขาโทรมาหาพ่อ แล้วยังไงป้านวลโทรมาทำไมเหรอพ่อ ก็ป้านวลแกบอกว่า บ้านที่แกทำงานอยู่อ่ะเขาอยากได้คนไปช่วยนะสิ เนี่ย ไม่รู้ว่าแอนน่ะอยากจะไปหรือเปล่าวะลูก กรุงเทพ กรุงเทพเลยเหรอจ๊ะพ่อ ใช่ กรุงเทพเลย ที่ป้านวลเคยเล่าให้แอนฟังไง ว่าที่ที่มันเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองอ่ะ แสงสีเสียงเยอะแยะมากมายเลย ที่เที่ยวก็เยอะ คนก็แยะ แอนอยากไปหรือเปล่าล่ะลูก อุ๊ยกรุงเทพเคยดูในทีวีอ่ะแอนชอบเหลือเกินจ้ะพ่อ แล้วว่าแต่ว่าป้านวลน่ะทำงานน่ะแกทำอาชีพอะไรอ่ะ ป้านวลของแกก็ทำอาชีพเป็นแม่ครัวอยู่ที่บ้านของเจ้านายเขาน่ะสิ อ่ะ แล้วจะให้ฉันไปอยู่ด้วยอ่ะให้ฉันทำอะไรอ่ะกับคงกับข้าวอะไรฉันก็ทำไม่เป็นนี่พ่อ ก็ไปทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนน่ะ อยากไปหรือเปล่าล่ะแอน ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนก็พอทำได้อยู่นะพ่อและพ่อรู้หรือเปล่าว่าพวกเจ้านายเขามีอยู่กี่คนน่ะ อืม เห็นป้านวลเขาบอกว่าบ้านเนี้ยมีคุณผู้ชายอยู่แค่คนเดียวนะ ส่วนเมียของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนน่ะลูกเต้าก็ไม่มีอยู่ตัวคนเดียวกับคนใช้อ่ะ อ่ะแกอยู่สองคนกับป้านวลแค่นั้นเองเหรอจ๊ะพ่อเอ้ยไม่ใช่สิก็ยังอยู่กับลุงเพิ่มกับไอ้ทองผัวกับลูกชายของป้านวลเขายังไงเล่า เออถ้าอย่างนั้นก็อยู่กันหลายคนแล้วเจ้านายก็มีแค่คนเดียวแบบนี้งานก็ไม่เยอะเลยใช่ไหมจ๊ะพ่อ ไม่อะ พ่อว่าไม่เยอะ ก็เห็นวันๆทำกับข้าวแค่อาหารเช้าอาหารเย็นเท่านั้นเองอะ คุณผู้ชายออกไปทำงานนอกบ้านที่บริษัทของเขา ลุงเพิ่มก็เป็นคนขับรถ ส่วนไอ้ท้องอ่ะก็ทำสวนอยู่ที่บ้านป้านวลของแกก็มีหน้าที่ทำกับข้าวช่วยกันหยิบช่วยกันจับแป๊บเดียวก็เสร็จ คุณผู้ชายเขากลับมานี่เขาก็ไม่ใช่คนเรื่องมากกินข้าวเสร็จอาบน้ำแล้วเขาก็นอนพอตอนเช้าไปทำงานลุงเพิ่มก็ไปส่งแบบเนี้ยเอ็งลองจินตนาการดูเอาเองก็แล้วกันนะแอน ว่าเอ็งอยากจะไปหรือเปล่าไปสิพ่อแบบนี้ฉันไปบอกป้าเขาเลยว่าฉันไปแล้วว่าแต่ว่าป้าเขาพร้อมอยากให้ฉันไปเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะพ่อ ก็ไปได้เลยเอ็งพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปได้เลย อุ๊ยดีจริงๆเลยอะ อืมถ้าอย่างนั้นฉันไปพรุ่งนี้เลยดีกว่านะพ่อนะ ดีดีไปพรุ่งนี้เลยก็ได้นะลูกนะ ถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยแอนอยากจะไปเที่ยวไหนแอนก็ไปได้เลยลูกเที่ยวซะให้เต็มที่เก็บแต้มซะให้ครบเดี๋ยวไปกรุงเทพคราวเนี้ยอาจจะต้องไปยาวได้ดิบได้ดีเลยนะลูกนะค่อยกลับมาหาพ่ออ่ะ จ้ะพ่อถ้าเกิดว่าฉันได้ดิบได้ดีเมื่อไหร่อ่ะฉันจะกลับมาหาพ่อนะจ๊ะ อืมเอาละ ถ้าไปที่นู่นแล้วก็อย่าทำตัวให้ป้านวลเขาหนักใจละลูกไอ้นิสัยเก่าๆอยู่ที่เนี่ยเลิกได้ก็เลิกเพื่อนฝูงที่นู่นมันหายาก หากที่เนี่ยคบกับใครแล้วไม่ดีก็จำเอาเป็นบทเรียนอย่าเอาไปใช้ที่นู่นนะลูกนะพ่อเป็นห่วงนะแอน จ้ะพ่อถ้าอย่างนั้นฉันจะปฏิบัติตามที่พ่อบอกทุกอย่างเลยอ่ะนิสัยที่บ้านอะไรที่ว่ามองแล้วไม่ดีอ่ะฉันก็จะเลิกนะพ่อนะ จ้ะแอนเอาละไปเถอะลูกไปเที่ยวได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางนะลูกนะ ตอนไหนจ้ะพ่อ ก็ประมาณสักสองทุ่มกว่าๆก็ได้ลูกไปถึงกรุงเทพก็เที่ยงคืนกว่าเท่านั้นเองแหละอุ้ยกรุงเทพก็ไม่ไกลนี่จ้ะพ่อก็ใช่นะสิมันก็ไม่ได้ไกลอะไรเลยเพียงแต่ว่าเองไม่เคยไปยังไงเล่า จ้ะพ่อถ้างั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ พอแอนพูดจบเธอก็ลาพ่อออกเที่ยวในค่ำคืนนี้ และค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายที่แอนจะได้อยู่ที่นี่ แอนเที่ยวอย่างเต็มที่กินเหล้าเมาไม้กลับถึงบ้านก็เช้าพอดีครับท่านผู้ฟัง จนถึงเวลาสองทุ่มกว่าๆแอนก็ได้ขึ้นรถ ซึ่งเป้าหมายปลายทางข้างหน้าก็คือกรุงเทพมหานคร ที่มีป้านวลป้าสาวของเขารับอยู่นั่นเอง สวัสดีจ้ะป้านวล สวัสดีจ้าแอนเป็นยังไงมั่งลูกเดินทางมาเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ ไม่เหนื่อยจ้ะป้าเดินทางมาแค่สามสี่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองอ่ะใกล้ๆนี่เองนะป้านะกรุงเทพอ่ะใช่ลูกใช่ไม่ได้ไกลอะไรเลยอุ้ยว่าแต่ว่าทำไมหนูแต่งตัวอย่างเงี้ยใส่กางเกงสั้นเสมอหูเสื้อกล้ามตัวบางนิดเดียวเองลูกไม่หนาวมั่งเลยหรือไงอ่ะอุ้ยไม่หรอกจ้ะป้านวลชุดวัยรุ่นเขาก็แต่งตัวอย่างนี้แหละจ้ะป้าใครๆก็แต่งตัวแบบนี้แหละมันเซ็กซี่ดีจ้าโอ้เอาเอาเอาลูกเอาเซ็กซี่ก็เซ็กซี่นะลูกนะไป่ะมาเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวป้าเรียกแท็กซี่ให้ อยู่ไกลหรือเปล่าจ้ะป้าบ้านพักของเราอ่ะ ไม่ไกลหรอกลูกอยู่ใกล้ๆนี่เองนั่งรถไปครึ่งชั่วโมงกว่าก็ถึงเดี๋ยวป้าเรียกแท็กซี่ให้ และในสักครู่ต่อมาป้านวลกับแอนก็ได้นั่งรถแท็กซี่มาถึงบ้านพัก นี่แหละลูกถึงแล้วบ้านพัก โอ้โหป้า บ้านเรือนใหญ่โตโอฬารเหลือเกินน่ะพ่อเขาบอกว่าป้าพี่ทองกับลุงเพิ่มอ่ะดูแลคุณผู้ชายแค่คนเดียวใช่หรือเปล่าจ๊ะใช่แอนใช่ดูแลคุณผู้ชายแค่คนเดียวนะลูกคุณผู้หญิงอ่ะท่านตายไปตั้งหลายปีแล้ว ลูกเต้าก็ไม่มีนะลูกนะ ดูแลท่านให้ดีๆนะแอนนะปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดงานไม่หนักหรอกลูก จะป้าแต่ว่าฉันมีอะไรอยากจะบอกป้า อะไรอะลูก คือว่าไองานบ้านงานเรือนเนี่ยฉันไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่อ่ะอืมป้ารู้แล้ว ป้า คุยกับพ่อของเราแล้ว พ่อของเราก็พูดให้ป้าฟังตั้งหลายอย่างไม่เป็นไรนะลูกนะมาอยู่กับป้าเริ่มต้นชีวิตใหม่อืมอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้บ้าน ตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจทำมาหากินนะลูกนะ เก็บเงินเก็บทองได้เมื่อไหร่อยากจะลืมตาอ้าปากมีกิจการเป็นของตัวเองหนูก็ทำได้นะแอนลูกนะ จ้ะป้าหนูขอบคุณป้ามากๆนะคะได้ลูกเอาเอาเอาเดี๋ยวไปหาที่พักนะเดี๋ยวป้าพาไป หลังจากนั้นป้านวลก็พาแอนไปยังห้องที่เตรียมเอาไว้ให้เธอพัก ถึงแล้วล่ะจ้ะแอนห้องนี้ล่ะจ้ะลูก หูยใหญ่โตโอฬารเหลือเกินจ้ะป้านวลใหญ่กว่าห้องที่บ้านแอนอีกอะขอบคุณป้านวลมากๆนะคะ เอาเอาอยู่ที่นี่นะลูกนะจ้าป้า และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาแอนก็ได้ทำงานที่นี่ป้านวลก็พาเธอไปแนะนำกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ยินดีมากที่ได้แอนมาทำงานร่วมกันอีกคนหนึ่ง แอนทำงานด้วยความขยันขันแข็ง ตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ดูเหมือนว่าแอนเธอจะสามารถเลิกนิสัยเก่าๆเมื่อตอนที่เธออยู่บ้านนอกได้แล้วด้วย แต่แล้วเหตุการณ์ก็กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับท่านผู้ฟัง จริงอยู่ว่าแอนมีความขยันสู้งานสู้การมากขึ้น แต่ว่านิสัยเก่าๆของแอนอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่สามารถลบเลือนมันได้เลย ก็คือนิสัยบ้าผู้ชายนิสัยที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงมาก แอนเธอขาดผู้ชายไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆที่แอนมาอยู่ที่กรุงเทพ ป้านวลก็ยังไม่อนุญาตให้เธอไปไหน แอนจึงเกิดความเหงาความอ้างว้างและว้าเหว เธอต้องการสิ่งที่เธอเคยกินสิ่งที่เธอเคยใช้เป็นประจำนั่นก็คือผู้ชายนั่นเองครับท่านผู้ฟัง และในเมื่อแอนเธอหาผู้ชายข้างนอกไม่ได้เธอจึงได้ถือโอกาสจับผู้ชายในบ้านกินนั่นเองเริ่มต้นจากไอ้ทองลูกชายแท้ๆของป้านวลและไอ้ทองก็เปรียบเสมือนพี่ชายของแอนด้วยเช่นกันครับ พี่ทองพี่ทอง อะไรเหรอแอนพี่ทองมานี่หน่อยสิ อะไรเหรอมีอะไรเหรอ พี่ทองทำอะไรอยู่อ่ะพี่กำลังตัดหญ้าอยู่ครับ หญ้ายาวหรือเปล่าจ๊ะพี่ตัดเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแอนแอนมีอะไรหรือเปล่าพี่ทองพี่ทองไปช่วยแอนหาของหน่อยสิอยู่ในห้องอ่ะแอนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย อะไรล่ะจ๊ะแอนของที่หายอ่ะ แหวนทองจ้ะพี่เป็นแหวนทองของแม่ แม่ให้เอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่แม่จะหนีไปอยู่กับผู้ชายอะจ้ะโอ้ ถ้าอย่างนั้นก็สำคัญมากเลยสิจ๊ะแอนใช่จ้ะพี่มันเป็นสมบัติชิ้นเดียวเลยอะที่พ่อบอกว่าแม่เขาทิ้งไว้ให้แอนน่ะ งั้นปะเดี๋ยวพี่ไปช่วยหา จ้าขอบใจมากๆนะจ๊ะพี่ทอง และในขณะที่ไอ้ทองเดินตามแอนไปที่ห้องนั้น มันก็รู้สึกว่าวันนี้แอนแต่งตัวเซ็กซี่เหลือเกินเธอใส่กางเกงสั้นมากสั้นจุดจูเลยทีเดียวแถมเสื้อที่เธอใส่ก็เป็นเสื้อกล้ามเอวลอยเผยให้เห็นหลุมสะดือหลุมกลมบล็อกน่ารักน่าชังจริงๆเลยครับ ไอ้ทองมันเห็นดังนั้นมันก็ผู้ชายทั้งแท่งเป็นผู้ชายอกสามศอกความต้องการเรื่องอย่างว่ามันก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคำว่าพี่น้องจึงทำให้ไอ้ทองไม่ทำอะไรลุ่มล่ามกับแอน เนี่ยพี่ทองช่วยแอนหาหน่อยสิหายังไงก็หาไม่เจอ ไหนใต้ตู้เสื้อผ้าเจอหรือเปล่าใต้เตียงนอนล่ะเจอไหม แอนหาหมดแล้วพี่ทองไม่เจอเลยอะพี่ ถ้าอย่างนั้นทำยังไงดีอ่ะ หายังไงก็หาไม่เจอ เอาละเดี๋ยวพี่จะตั้งใจหาอีกทีก็แล้วกันนะแอน ค่ะ พี่ทอง หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่า ก็ปรากฏว่าทั้งแอนและไอ้ทอง ก็ไม่อาจจะค้นหาแหวนวงนั้นได้เจอเลย แอนจึงออกไอเดียขึ้นมาว่า อุ๊ย พี่ทอง แอนนึกอะไรออกแล้วจ้ะพี่ อะไรเหรอจ๊ะแอน พี่ทองลองปิดไฟดูหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าปิดไฟแล้วเราฉายไฟฉายอ่ะ บางทีถ้าแหวนตกอยู่ในห้องเนี้ย มันก็จะสะท้อนแสงของไฟฉายนะจ๊ะพี่ทอง ใช่ ฉลาดจริงๆเลยแอน ถ้างั้นปิดไฟเลย เดี๋ยวพี่จะนั่งรอตรงนี้แหละ หลังจากนั้นแอนก็เดินไปปิดไฟ และหลังจากที่แอนปิดไฟสิ่งที่ไอ้ทองไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมันรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งมาสวมกอดที่ด้านหลังของมัน แอน แอนทำอะไรอ่ะ พี่ทองคะ แอนเหงาเหลือเกิน แอน เราเป็นญาติกันนะ ทำแบบนี้ไม่ได้ โธ่พี่ทอง แอนน่ะแกล้งหลอกพี่ทอง ให้พี่ทองมาช่วยหาแหวน แต่จริงๆอ่ะ แอนรักพี่ทองนะคะ พี่ทองคะ แอนเหงาเหลือเกิน พี่ทองสงสารแอนเถอะนะคะ แต่ว่าเราเป็นญาติพี่น้องกัน ถ้าเกิดว่าใครรู้เข้าอ่ะ เราจะมองหน้ากันไม่ติดนะจ๊ะแอน ก็อย่าให้ใครรู้สิจ๊ะพี่ทอง เรื่องแบบเนี้ย พี่ทองก็รู้ดีนี่คะ จะบอกใครได้ละพี่ เออ พี่ โธ่ พี่ทอง หรือว่าพี่ทองไม่ชอบแอน อย่าบอกนะคะ พี่ทองรู้หรือเปล่า แอนสังเกตนะ ว่าพี่ทองอ่ะ เคยจ้องหน้าอกแอน เคยมองช่วงล่างแอนประจำเลยอ่ะ เออ แอนสังเกตด้วยเหรอ ใช่ ทำไมแอนจะไม่สังเกต เนี่ยตอนเนี้ยโอกาสมาถึงพี่ทองแล้ว พี่ทองชูดเลยนะคะ แอนยอมค่ะพี่ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ทำอะไรลงไปแล้วอ่ะ เรายังจะมองหน้ากันติดใช่ไหมแอน จ้ะพี่ทอง แอนอนุญาตค่ะ แอนให้ ครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ขอบใจแอนมากนะ จ้ะพี่ทอง เร็วๆเข้าเถอะค่ะ แอนเหงาเหลือเกิน หลังจากที่ทั้งคู่โอ้ลมกันอยู่พักหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าในจังหวะที่คนไม่อยู่ จังหวะที่คนในบ้านเผลอ ไอ้ทองกับแอนก็จะหาโอกาสทำเรื่องอย่างว่ากันแทบทุกครั้งไป แต่ด้วยความที่แอนเธอเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว เธอก็เลยค่อนข้างจะเบื่อไอ้ทองไวไปนิดนึง หลังจากที่เธอเบื่อไอ้ทองแล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือลุงเพิ่ม ลุงเขยแท้ๆของเธอนั่นเอง แอนรู้สึกว่าช่วงหลังๆมานี่ลุงเพิ่มดูจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เพราะถึงแม้ว่าลุงเพิ่มแกจะอายุมากแล้วแต่แกก็ยังรักษาร่างกายหุ่นห้างของแกก็ยังดีดีกว่าไอ้ทองด้วยซ้ำไปไอ้ทองยังมีหน้าท้องยังลงพุงนิดๆแต่ว่าลุงเพิ่มนั้นเนื้อหน้าอกของแกฟิตปังแถมกล้ามท้องหกลูกของแกยังดูแน่นซะอีกด้วย จึงทำให้แอนมีความรู้สึกรักใคร่ชอบพอลุงเพิ่ม และแล้ววันที่แอนจะเผด็จศึกลุงเพิ่มก็มาถึง เมื่อวันนั้นเจ้านายของลุงเพิ่มขับรถไปทำงานเองปล่อยให้ลุงเพิ่มอยู่บ้านส่วนไอ้ทองก็ตัดแต่งกิ่งไม้อยู่บริเวณหน้าบ้านงานค่อนข้างจะเยอะคงจะทำนานน่าดู ส่วนป้านวลหลังจากที่ทำงานหนักในช่วงเช้าแกก็พักผ่อนฟังละครในวิทยุแล้วก็นอนหลับอยู่ในห้องของแก เหลือเพียงแค่ลุงเพิ่มคนเดียวเท่านั้นที่นั่งเล่นอยู่บริเวณหลังบ้าน ซึ่งบริเวณนั้นเป็นป่าค่อนข้างทึบเป็นจุดที่ลุงเพิ่มชอบมานั่งแอบสูบบุหรี่ และนั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตามลำพัง เมื่อแอนเธอเห็นเข้าดังนั้นเธอก็เลยเดินตรงไปหาลุงเพิ่มทันที ลุงเพิ่มทำอะไรอยู่วะ ก็กำลังนั่งสูบบุหรี่คิดอะไรเพลินๆอยู่นะจ๊ะ มีอะไรเหรอจ๊ะแอน ก็เห็นว่าลุงเพิ่มอ่ะไปทำงานกับคุณผู้ชายเหนื่อยๆทุกวันเลยลุงเพิ่มเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยมากหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกงานขับรถขับลาไม่ได้แบกไม่ได้หามอะไร เต็มที่ก็แค่ปวดปวดไม่เมื่อยหลังปวดหลังปวดไหล่แค่นั้นละจ้ะแอน ทำไมอ่ะถามลุงทำไมเหรอจ๊ะ ก็แอนน่ะสงสารลุงตั้งแต่แอนน่ะมาอยู่ที่เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าแอนน่ะไม่ค่อยได้อยู่ดูแลลุงเลยลุงไปทำงานกับคุณผู้ชายตั้งแต่เช้าอ่ะกลับมาถึงบ้านก็มืดค่ำ แอนสงสารลุงเหลือเกินค่ะกลัวว่าลุงจะเหนื่อยกลัวว่าลุงจะปวดจะเมื่อยตรงไหนบ้างโอ้ขอบใจมากเลยแอนไม่เป็นไรนะลูกลุงแค่เนี้ยถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรเลย เหรอคะลุงเพิ่ม ลุงเพิ่มคะตอนอยู่ที่บ้านนอกอ่ะแอนก็พอจะบีบบีบนวดนวดให้พ่อได้บ้าง ให้แอนบีบนวดให้ลุงเพิ่มดูหรือเปล่าล่ะคะลุง รับรองนะคะลุงเพิ่มมาต้องหายเมื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ อืมเอาเอาถ้าอย่างนั้นก็ลองดูลองบีบดูก็แล้วกันนะ ค่ะลุงเพิ่ม หลังจากที่ลุงเพิ่มแกอนุญาตแล้วแอนก็ค่อยๆเลื่อนตัวเข้ามา มาอยู่ด้านหลังของลุงเพิ่มและเธอก็ค่อยๆใช้สองมือของเธอคลึงไปที่แผ่นหลังแล้วก็หัวไหล่ของแก ดีหรือเปล่าคะลุงเพิ่ม น้ำหนักมือประมาณเนี้ย ใช้ได้หรือเปล่าคะ โอ้ เคยบีบเคยนวดมาจริงๆด้วย น้ำหนักมือกำลังดีเลย อ่ะ เน้นๆที่หัวไหล่ลุงหน่อยก็แล้วกันนะ ตรงนั้นมันตึงๆนะจ้า จ้า ลุงเพิ่ม แอนพูด เธอก็ไม่พูดเปล่า มือของเธอจับที่หัวไหล่ของลุงเพิ่ม แต่ว่าหน้าอกหน้าใจอันใหญ่โตโอฬารของแอน กับเบียดเสียดติดกับแผ่นหลังของลุงเพิ่ม แอน ขยับตัวออกหน่อยลูก ทำไมเหรอคะลุง มีอะไรเหรอคะ ก็เออ แม่ ไม่เป็นไรหรอกคะลุง ลุงปล่อยตัวตามสบายนะคะ ให้แอนน่ะดูแลลุงเองนะคะ ลุงเพิ่ม โอ้ แหมแอน ไอเรื่องแบบเนี้ยลุงไม่อยากจะพูดเลย ทำไมเหรอคะลุงเพิ่ม ลุงเพิ่มเป็นอะไรเหรอคะ ลุงรู้นะว่าแอนคิดอะไร แต่ว่าลุงน่ะเป็นลุงเขยของแอนนะ ลุงเป็นผัวแท้ๆของป้านวลป้าของแอน ถ้าเกิดว่าสิ่งที่แอนคิดอยู่มันเกิดขึ้นจริงๆ เราจะมองหน้ากันไม่ติดนะจ๊ะแอน ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุงเพิ่ม ลุงเพิ่มคะ แอนน่ะชอบผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกับลุงเพิ่มนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแอนหักห้ามใจไม่ได้ แอนรักลุงเพิ่มค่ะ แอนพูดตรงๆ ลุงเพิ่มคะ แอนขอเป็นเมียอีกคนของลุงได้ไหมคะ แอนยอมเป็นเมียน้อยก็ได้ ยังไงซะ แอนจะไม่ยอมบอกป้านวลเขา ให้ความลับเนี้ยตายไปพร้อมกับแอนก็ได้ค่ะลุง โอ้ ถ้าพูดขนาดนั้น ลุงก็ทนไม่ไหวแล้วอะ แอนรู้หรือเปล่า ไอ้เรื่องอย่างว่าเนี่ยป้านวลน่ะเขาไม่ให้ลุงมาตั้งนานแล้วนะ ลุงก็อยากจะบอกตรงๆว่าลุงก็อยากเหลือเกิน แอนมาเสนอให้ลุงอย่างเงี้ย ลุงขอชุดเลยก็แล้วกันนะ จ้าลุง แอนอนุญาตค่ะ ลุงเต็มที่เลยนะคะ โอ้ ปฏิแก๊สสมใจจริงๆ แอปแป้ปฏิกี และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าลุงเพิ่มแกก็จะหาเวลาว่าง มาทำอะไรอย่างว่ากับแอน แกทำไม่ต่างจากที่ไอ้ทองทำกับแอนเลย ถ้าหากว่าลุงเพิ่มไม่ว่าง ก็จะเป็นคิวของไอ้ทอง ถ้าหากว่าไอ้ทองไม่ว่าง ลุงเพิ่มก็จะมาทำหน้าที่แทน จนวันหนึ่งความลับของคนทั้งสามก็ต้องแตก เมื่อวันนั้นไอ้ทองกำลังจะทำอะไรอย่างว่ากับแอน ส่วนลุงเพิ่มก็กำลังทำหน้าที่ขับรถไปส่งคุณผู้ชายที่ทำงาน ปรากฏว่าลุงเพิ่มแกมีอาการท้องเสีย ขับรถไม่ได้ คุณผู้ชายจึงต้องขับรถไปเอง หลังจากนั้นลุงเพิ่มแกก็มาเข้าห้องน้ำ หลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จ แกก็เกิดนึกครึ้มอกครึ้มใจ อยากจะทำอะไรยังว่ากับแอน เธอจึงได้ค่อยๆย่องไปที่ห้องของแอน และทันทีที่ลุงเพิ่มมาถึงห้องของแอนแกก็ต้องตกใจ เพราะว่าแกได้ยินเสียงของไอ้ทองลูกชายของแกกำลังหัวเราะต่อกระซิกอยู่กับแอนเมียน้อยของแกนั่นเอง เอ้ยไอ้ทองมึงทำอะไรในห้องนั้นวะ เอ้ยใครอะกูเองอะพ่อมึงเองเว้ยไอ้ทอง ฮะพ่อ พ่อมาทำอะไรอะทำไมพ่อถึงไม่ยอมไปทำงานกับคุณผู้ชายอะใช่ ลุงเพิ่มทำไมลุงถึงอยู่ที่นี่คะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเสแสร้งทั้งคู่อะแอนไอ้ทองไอ้ทองทำไมมึงถึงมาอยู่ในห้องเมียกูวะฮะ อะไรกันพ่อแอนเป็นเมียพ่อแต่เมื่อไหร่อ่ะ ก็เป็นเมียกูไม่นานนี่เองแต่เป็นเมียกูแล้วเว้ยมึงห้ามยุ่งนะเว้ยไอ้ทอง ไม่ได้พ่อ แอนก็เป็นเมียผมเหมือนกัน ผมอ่ะได้แอนมาตั้งนานแล้ว จริงหรือเปล่าแอนที่ไอ้ทองมันพูดว่ามันได้แอนมาตั้งนานแล้วว่ะ จริงจ้ะลุง พี่ทองอ่ะเขาได้แอนตั้งนานแล้วอ่ะ เขาได้แอนก่อนลุงเพิ่มด้วยโถ่เอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงไม่ยอมบอกลุงเลยเอาละไม่รู้อะยังไงแอนมันก็เป็นเมียพ่อเอ็งเป็นลูกเว้ยไอ้ทองเอ็งต้องหลีกทางให้พ่อเว้ยไม่ได้พ่อแอนเป็นเมียผมเป็นเมียผมมาก่อนพ่ออีกยังไงแอนต้องเป็นของผมคนเดียวครับเอ้ย ถ้าอย่างนั้นมึงก็ต้องตัดพ่อตัดลูกกันแล้วเว้ย อะไรพ่อเรื่องแค่นี้ถึงกับตัดพ่อตัดลูกกันเลยเหรอก็ใช่สิวะเรื่องผู้หญิงอ่ะขายอมไม่ได้เว้ย และในขณะที่แอนไอ้ทองและลุงเพิ่มกำลังทะเลาะกันอยู่นั้นเสียงก็ดังไปถึงป้านวลป้านวลแกได้ยินเข้าแกก็เลยเดินมา เอะอะหมาเทิงอะไรกันเนี่ยทะเลาะอะไรกัน แม่แม่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรเนี่ยทอง แม่ ผมกับแอนมีอะไรกันนะครับ เอ้ย เอ็งสองคนเป็นญาติพี่น้องกันนะไปมีอะไรกันได้ยังไงอะ ขอโทษครับแม่แต่ว่าผมมีไปแล้วอะ เออแล้วเป็นไงอะทีเนี้ย พ่อเอ็งมาเห็นพ่อเอ็งก็เลยด่าว่าเอ็งทำไม่ถูกใช่ไหมล่ะไอ้ทอง ไม่ใช่อะแม่ที่พ่อมาด่าผมเพราะว่าพ่อกับแอนน่ะก็มีอะไรกันด้วยอะ ฮะ ไอ้เพิ่มไอ้แก่ไอ้แก่หัวงู มึงแก่ขนาดนี้แล้วมึงมาทำอะไรกับหลานกูเนี่ย มาทำอะไรเล่าแม่นวล ก็เด็กมันยั่วฉันยั่วไปยั่วมาฉันก็เลย take care ซะเลย มึงทำไมเป็นอย่างนี้ไอ้เพิ่ม ก็แม่นวลนั่นแหละผิดเองอ่ะแม่นวลไม่ยอมฉันเลยอ่ะ ก็กูไหวทองแล้วอ่ะ ไหวทงไหวทองอะไรอ่ะฉันยังต้องการอยู่อ่ะเนี่ยแอนมันให้ฉันก็เท่ากับเป็นเมียฉันแล้วอ่ะ อ่ะแล้วมึงจะเอายังไงอ่ะมึงจะเอาอีแอนหรือว่ามึงจะเอากูเอาลูกอ่ะ เออ มึงตอบมาไอ้เพิ่ม เออแหมฉันก็เอาแม่นวลเอาลูกอ่ะ แล้วเองล่ะไอ้ทองเองจะเอายังไง ก็ไม่เอายังไงละแม่ แต่ว่าฉันกับแอนก็มีอะไรกันแล้วอ่ะ จะทำยังไงล่ะครับ เอา ถ้าอย่างนั้นเองสองคนก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ เรื่องมันมาถึงป่านนี้แล้วว่า ไม่ได้ข้าไม่ยอมเว้ย เอ้าพ่อทำไมพ่อไม่ยอมอ่ะ เอ้าก็ถ้าข้าไม่ได้ เองก็ต้องไม่ได้สิวะไอ้ทอง โธ่พ่อ แต่ว่าฉันรักแอนอ่ะลองถามแอนดูสิ แอน แอนรักพี่ใช่ไหม เออไม่อ่ะ พี่ทอง ลุงเพิ่มป้านวล ฉันไม่ได้รักใครอ่ะ เพียงแต่ฉันขาดผู้ชายไม่ได้ พอดีว่าพี่ทองอ่ะกับลุงเพิ่มอยู่ใกล้ตัวฉัน ฉันก็เลยจับกินนะจ๊ะ โอ้ยแอน พ่อเองอะเตือนฉันแล้วว่าคิดดีหรือเปล่าให้เองมาอยู่ด้วย โอ้เอ้ย เป็นจริงอย่างที่พ่อเองพูดจริง ๆด้วย ไป เก็บเสื้อเก็บผ้าซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะกลับไปส่งเองที่บ้านนอก โธ่ป้า ให้ฉันอยู่กรุงเทพไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอก อยู่กรุงเทพ เองกินทั้งผัวป้า กินทั้งลูกชายป้า นี่ถ้าไม่เห็นว่าเองเป็นหลานแท้ๆแล้วโอ้ยมึงน่าดูละอีแอน ไป เก็บเสื้อผ้าข้าวของ กลับไปอยู่บ้านได้แล้ว จนเช้าวันต่อมา แอนก็เก็บเสื้อผ้าจนเสร็จ เธอออกเดินทางกลับบ้านนอก พร้อมกับป้านวลป้าของเธอ เธอจากลาพร้อมกับสายตาอาลัยอาวรณ์ของไอ้ทองและลุงเพิ่ม ดูแล้วท่าทางสองคนนี้ไม่อยากให้แอนกลับบ้านนอกเลยทีเดียว และหลังจากที่ป้านวลมาส่งแอนถึงบ้านป้านวลก็ได้พูดคุยกับพ่อของแอน เอ๊ะ เนี่ย พี่เอาลูกเองมาส่ง ไม่ไหวอ่ะ อยู่กรุงเทพไม่ได้เลย ทำไมอะพี่ ลูกสาวผมสร้างความเดือดร้อนให้พี่เหรอพี่นวล อืมมันถามกันเอาเองละกัน พี่ไม่พูดหรอก ถึงมันจะผิดพลาดยังไง แต่มันก็เป็นหลานพี่ ถามมันเอาเองก็แล้วกันนะ ทำไมอะแอน เป็นยังไง สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ป้านวลเขาว่า บอกพ่อสิลูก พอพ่อถามจบ แอนก็ไม่ตอบ เธอกลับวิ่งหนีเข้าไปในห้อง พร้อมล็อกประตูเงียบกริบ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่กลับก่อนก็แล้วกันนะ เออครับพี่นวล ผมขอโทษพี่นวลมากๆนะครับ อืมอืมอืมดูแลลูกให้ดีก็แล้วกัน พี่กลับละ หลังจากนั้นป้านวลก็เดินทางกลับกรุงเทพ พอไปถึง แกก็เคลียร์กับลุงเพิ่ม เคลียร์กับไอ้ทองลูกชายของแก ใช้เวลาหลายเดือนเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง กว่าสามคนพ่อแม่ลูกจะกลับมาคุยกันดีๆเหมือนเดิม เรียกได้ว่าการมาครั้งนี้ของแอนทำให้ครอบครัวนี้เกือบจะบ้านแตกสาแหรกขาดเลยทีเดียว ส่วนแอนหลังจากกลับไปอยู่ที่บ้านนอก เธอก็ยังทำตัวเหมือนเดิม และเรื่องราวทั้งหมดที่เธอได้ก่อไว้ที่กรุงเทพ ป้านวลก็ได้เก็บเป็นความลับ แกไม่ได้ปริปากบอกใครเลย รวมไปถึงพ่อของแอนป้านวลก็ไม่ได้บอก เธอกลัวว่าถ้าหากบอกพ่อของแอนไปแล้ว พ่อของแอนอาจจะเอาเรื่องของแอนที่เกิดในกรุงเทพไปพูดต่ออีกก็ได้ ถ้าหากพูดไปแล้วชื่อเสียงของแอนอาจจะเสียและย่อยยับมากกว่าเดิมก็ได้ ดูสิครับ น้ำใจของป้านวลขนาดว่าแอนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แกขนาดนี้ แกยังไม่เคยคิดจะทำลายชื่อเสียงของหลานแกเลยสักครั้ง เรียกได้ว่าน้ำใจของป้านวลนั้นประเสริฐจริงๆครับท่านผู้ฟัง หวังว่าวันหนึ่งแอนคงจะคิดได้ คิดได้ว่าอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตจริงๆ ในอนาคต เธอคงจะเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ไม่ทำอะไรที่เป็นการทำร้ายจิตใจของคนที่รักเธอ ไม่หมกมุ่นกับเรื่องอย่างว่าจนเกินไป มีผัวเป็นตัวเป็นตน มีครอบครัวที่มีความสุข ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่เดือดร้อนใคร ขอภาวนาให้แอนคิดได้ และขอให้แอนได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ